ขยายได้ไหมนี่ เดี๋ยวเอาหนามาดู
โดซาโนฮะ
กูอันนี้อะไร กูแบบ
ทำไม
กูถ่ายวิดีโอแล้วนะมึง เดี๋ยวดู
โอเคนะครับตอนนี้ มาเล่นกันต่อดีกว่า
ถ้ากูให้อาม
ตะโกนดังๆนะมึงมันมีได้ยินเสียง
รวมๆกันน่ะเดี๋ยวกูจะอ่านหัว
รถ รถเขาไม่ใช่เครื่องบิน
ก็รู้หมดว่าเองเป็นคนกันไหนไอ้เหี้ย
รถครับไม่ใช่เครื่องบินเอารถคันอื่นรถคันอื่น รถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
คาสปากูอยากลองเอาลงน้ำดิแซนเอาลงน้ำให้กูเห็นดิ
นี่เอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่ามอเตอร์ไซค์สีดำถ่ายวิดีโออยู่
ลงน้ำเหรอ
จริงๆอ่ะถ่ายวิดีโออยู่
เอารถลงน้ำดีกว่าเอารถลงน้ำดีกว่า
เดี๋ยวเอาถ่ายวิดีโออยู่
รู้อยู่ ขึ้นเลยขึ้นลงน้ำดิลงน้ำดิ
ขึ้นไปแล้วอ้าวชิมรีคันนี้ลงน้ำก็
หนอ
จมสิครับ
ขึ้นไปแล้วตอนนี้
แคสอยู่นะมึง
แล้วเห็นแล้ว
เราเอาคันอื่นไปลงน้ำดีกว่า
ผมเป็นแขกรับเชิญนะครับจาก channel ที่ผมยังไม่ได้ตั้งครับก็ว่าจะตั้งอยู่แต่ยังไม่ได้ทำเลยครับ
เสียระบังกาลู
อันนี้คือใครไม่รู้ปื้มก็ไม่อยากทำนะครับผมไม่รู้ครับ แนวลงน้ำดิ
คาสปาใช่ไหม
เอากระเป๋า เอานี่แหละเอาอะไรขนาดไหนได้เอาแรง
แมวลงยก
เอารถผลิตดิ
ลงได้เหรอ
ไม่เอาเหรียญครับแดงไงมันก็รู้
นี
นี่ โคตรเท่
ยอด
ครับ ครับขึ้นแล้วตอนนี้จะไป
จะไปได้หรือไม่ติดตามชมช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้าช่วงต่อไปครับลงน้ำไปแล้ว
ลงไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ขับได้ด้วย
บินได้แล้ว
บินหาอะไรครับว่ายน้ำ
เอาว่ายน้ำเร็วเร็วโอ้ลองแกงไง
ไปแล้วโอ้เจอเรือสักตุ้ม
อ๋อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยครับ เราจะขับไปต่อกะลีนะตอนนี้
มันจะมีเสียงรบกวนอย่างหนึ่งครับเพราะว่าผมแคสในโรงเรียนนะครับ
ขึ้ นบกขึ้นบกขึ้นบก ขึ้นบกขึ้นบก
มันจะมีเสียงรบกวนจากเพื่อนๆในโรงเรียนนะ
ครับ
แคสในโรงเรียนนะครับ
บางคนก็
ขึ้นบกขึ้นบก
ตอนนี้ดูดกัญชาอยู่นะตอนนี้
เพียงครับ
โอ้ย
นี่คือบอลกระดาษนะถ้าเกิดท่านใดไม่รู้ควรไปทำตามครับเอาไว้เล่นที่บ้านได้นะครับ
ลงน้ำลงไอ้ตูม ดิบเกิดอาการดิบ
วันนี้ไม่มีเสาโกนและถอดรองเท้าเล่นนะ
ถอดรองเท้าเล่นอย่างเดียวครับ
ใครเอาเฮลิคอปเตอร์ไว้ตรงนี้
แล้วก็ต้องเล่นใต้อาคารนะครับ
ผมนี่ครับจอดไว้ผมเล่นชน
ตูม หนอขี้ละเรียบร้อย
เดี๋ยวเจก็ได้ยินแล้วครับ ชนซะดังเลย
ชน เพราะว่าพ่อซีเจลชื่อชนนะนี่